ดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจุนพลานนะครับ เอาพระ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกนะครับ พิมพ์ชออุขึ้นนะครับ เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ รุ่นนี้เขาเรียกว่ารุ่นจักรพรรดิแห่งปืนแตกนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พิมพ์นิยม เสียนโต โคดชอช้าง อุขึ้น สวยและเป็นพิมพ์นิยม เนื้อแก่ทอง เป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้าน คราบขี้เป้ายังอยู่ คงความเข้มขลัง โบราณสุดคลาสสิก จัดสร้างโดยอาจารย์เชื้อ วัดคงคาราม เป็นพระที่สร้างและปลุกเสกพร้อมกับหลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตก สร้างน้อยเพื่อฉลองพัดยศ โดยเอกลักษณ์จะเป็น ที่มียันอุขึ้นบริเวณสังฆติและเป็นตัวชอช้างที่ฐานด้านล่าง ด้านหน้าขององค์พระ หลวงพ่อเชื้อ นันทโก หรือ สมณศักดิ์ของท่านก็คือพระครูวิสุทธิหิรัญพงศ์ ได้สร้างในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด หลวงพ่อเชื้อวัดบางคลานใต้ได้จัดสร้างปลุกเสกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าสองแปด โดย พระคณาจารย์ในพิจิตรและจังหวัดใกล้ เคียงอีกหลายรูป เช่นหลวงพ่อ เสงี่ยม หลวงพ่อรวย หลวงพ่อเปือง หลวงพ่อเฉลิม หลวงพ่อเสน่ห์ และยังนำเข้าพิธีปลุกเสกวัดต่างๆอีกด้วย เช่นในงานของหลวงพ่อพิมพา วัดหนองตางู วัดหลวงพ่อชินราช วัดนางพญาพิษณุโลก วัดบางคลานเหนือ พร้อมกับรุ่นฉัตรมงคล เข้มขลังและสมดังเป็นรุ่นปืนแตก ดูนะครับ นี่คืออุขึ้นและชอช้างนะครับ ที่มาที่ไปของคำว่า พิมพ์ชอช้างอุขึ้นนะครับ ตรงลูกศรนะครับที่ชี้นะครับ ให้ท่านทั้งหลายได้สังเกตดูนะครับ นี่คือคำว่าชอช้างนะครับ อุขึ้นนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับครับ เรามาดูด้านหลังกันนะครับ นี่คือด้านหลังของหลวงพ่อเงินนะครับ รุ่นชอช้างอุขึ้นนะครับ รุ่นนี้เป็นและพิมพ์ทรงนี้จะเป็นพิมพ์ที่หายากนะครับ สร้างน้อยนะครับนะครับ มีคราบดินคราบสนิมติดมากับองค์พระนะครับ เป็นพระที่มีเนื้อหาจัดจ้านนะครับ สวยงามอีกองค์หนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นชอช้างอุขึ้นนี้จะหายากนะครับ และเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่น ปืนแตก เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินที่เทหล่อแบบมีก้านฉนวน พิมพ์พระอาจจะมีผิดเพี้ยนต่างกันไปบ้าง เนื่องจากเป็นพระหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ จะแตกแยกออกไปอีกหลายพิมพ์ แต่ว่ารุ่นนี้ชอช้างอุขึ้นเป็นพิมพ์ทรงที่หายากและเป็นพิมพ์นิยมนะครับ วันนี้ผมจุนพลานเอามาให้ท่านทั้งหลายได้ดูและศึกษาร่วมกันกับผมนะครับ ว่าเป็นพระดีมีคุณค่าน่าสะสมและน่าเก็บหาถึงจะเป็นพระใหม่ แต่ว่ามีพุทธคุณสุดยอดนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี้ พุทธคุณ ยอดเยี่ยมทางด้านคงกระพันมหาอุด หยุดปืน คุ้มเนื้อ คุ้มหนัง เป็นพระเครื่องของชายชาตรีหรือผู้ที่ต้องการของดีไว้คุ้มตัว นะครับ เรามาดูฐานล่างกันนะครับ ฐานล่างก็จะมีรอยตะไบแต่งนะครับ และก็จะมีคราบสนิมคราบดินติดมากับองค์พระนะครับ นี่คือรุ่นปืนแตกพิมพ์ชอช้างอุขึ้นนะครับ พิมพ์ทรงที่หายากอีกพิมพ์หนึ่งของรุ่นนี้นะครับ มีการปลุกเสกหลายรอบนะครับ หลายวาระนะครับ แม้ว่าจะเป็นพระที่สร้างใหม่สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แต่พุทธคุณสุดยอดนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีประสบการณ์นะครับ รุ่นนี้มีของเลียนแบบและของเล่นมากมายนะครับ ตามแผงพระทั่วไปนะครับ จะเล่นจะหาต้องสังเกตให้ดีนะครับ เป็นพระที่มีอนาคตอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ปืนแตกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นี้นะครับ เก็บหาและเล่นสะสมได้นะครับ คือจักรพรรดิแห่งปืนแตกนะครับ หลวงพ่อเงินรุ่นปืนแตกพิมพ์ชอช้างอุขึ้น เป็นพิมพ์นิยมและหายากนะครับ วันนี้ผมจุนพลานมีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้เอามา ให้ท่านท่านทั้งหลายที่สนใจในรูปหล่อหลวงพ่อเงินได้ศึกษาและเรียนรู้ไปกับผมนะครับ จุนพันล้านนะครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับจากผมจุนพันล้านครับ โชคดีและมีความสุขทุกท่านนะครับ